ต้นไม้นี่เราไม่ได้ปลูกทุกปี เวลามันใหญ่ขึ้นมามันจะทำเงินให้เราน่ะมันมันจะเป็นเงินเก็บเงินอะไรไม่ต้องลงทุนอีก
ใช่ใช่ มันเป็นเงินออมถือว่าถ้าเรามีพื้นที่ขนาดเท่านี้นะเราเงินฝากธนาคารถ้าเราฝากแสนหนึ่งสิบปีได้ไหมเงินล้านแต่ถ้าเราแค่ปลูกไม้เนี่ยผมว่าปลูกแค่หนึ่งต้นสองต้นเราก็ดูแลได้แล้วอย่างน้อยมันก็เป็นเงินน่ะบางคนคิดว่าปลูกไปแล้วเราจะกินอะไรอ่ะกินอะไรก็ปลูกพืชผสมผสานสิ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับก็วันนี้นะครับบริษัทหงมู่ก็เช่นเคยนะครับก็ยังคงอยู่นะครับในการเยี่ยมออกติดตามต้นไม้นะครับของแปลงลูกค้าที่ตำบลธงธานีอำเภอ
นี่ครับนะครับ
อำเภอธวัชบุรี
ธวัชบุรีนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดของเรานี่เองนะครับก็
อยู่ติดกับอีสานปุระรีสอร์ท
อ่าอยู่ติดกับอีสานปุระรีสอร์ทนะครับ
สวน
อ่าแปลงนี้ก็ปลูกไปประมาณร้อยต้นเนาะ
ครับ
ร้อยต้นเต็ม
นะครับร้อยต้นก็รู้สึกว่าสวยงามก็น่าจะได้ปีกว่าๆละ
ปีสองปีกับสองเดือน
สองปีกับสองเดือนนะครับเพราะฉะนั้นปีหน้าก็ถ้าขึ้นทะเบียนแปลงปลูกก็ตั้งแต่กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางบริษัทก็จะเริ่มดำเนินการนะครับแจ้งขึ้นทะเบียนแปลงปลูกให้สำหรับลูกค้าเพราะว่าไม้ตัวนี้เป็นไม้ที่ติดในบัญชีสองไซเตสเป็นไม้พืชอนุรักษ์ต้องทำความเข้าใจก่อนเพราะฉะนั้นการปลูกในที่ดินจะปลูกตามประกาศของกรมวิชาการเกษตรนะครับที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วนะครับ
ครับ
ในเรื่องของกฎเกณฑ์และระเบียบวิธีการขึ้นทะเบียนแปลงปลูกของพืชอนุรักษ์ประเภทไม้ต้นมันก็จะมีประเภทที่ดินอยู่ที่ระบุอยู่ในประกาศนั้นนะครับว่าที่ดินประเภทไหนบ้างที่ปลูกได้แต่นะครับบอกในหน้าตัวนี้เลยที่ดินที่ปลูกไม่ได้ก็คือเป็นที่ดินที่ไม่มีเอกสารอะไรเลย
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นที่ดินที่เป็นภบทห้าเนี่ยไม่ได้เลยแต่ถ้าที่ดินที่เป็นสคนะครับที่ดินโฉนดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ปลูกได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนการขึ้นทะเบียนแปลงปลูกเนี่ยเราจะขึ้นนับตั้งแต่ปีที่สามเป็นต้นไป
ครับ
แต่ให้ทำความเข้าใจว่าอยู่ในประกาศของกรมวิชาการเกษตรการขึ้นทะเบียนแปลงปลูกเนี่ยก็ได้รับคำแนะนำมานะครับว่า สามารถขึ้นได้ตั้งแต่ปีที่สามเป็นต้นไปแต่การขึ้นทะเบียนน่ะจะขึ้นได้ครั้งละคราวละห้าปี
ครับ
ในห้าปีนั้นน่ะนะครับสมมติว่าท่านขึ้นปีที่สามแปลว่าถ้านับไปอีกห้าปีมันจะตกปีที่แปดใช่ไหมครับ
ครับ
ในปีที่แปดถ้ายังไม่มีการตัด
ต้องขึ้นอีก
ซื้อขายไม้ก็ต้องต่ออายุ
ต่อ
ต่ออายุทะเบียนแปลงปลูกนะครับทุกๆห้าปีนะครับมันก็เหมือนใบขับขี่เราเนี่ยที่เราได้ใบขับขี่ชั่วคราวหรืออะไรใช่ไหมฮะก็มีการต่อเรื่อยๆ
ครับ ครับ
ก็ได้รับความแนะนำมาจากกรมวิชาการเกษตรเหมือนกันว่าถ้า จะขึ้นตอนปีที่ห้าที่หกที่เจ็ดก็ได้ หรือจะขึ้นตอนที่ว่าปีที่สิบ สิบเอ็ด ถ้าไม้ได้ขนาดสมมติว่าจะตัดปีหน้า ขึ้นปีนี้ก็ได้ครับให้เรียบร้อยดำเนินเอกสารให้เรียบร้อยนะครับ อยู่ภายใต้กรอบข้อกฎหมายนะครับ ดูแลยากไหมครับแปลงนี้
ก็ไม่เท่าไหร่นะคะก็ปลูกสบายสบาย
ก็
อืม
อืม
<laughs> ปีนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนั่น
อืม
อ่าอ่าผมมาถามก็ว่าใส่ปุ๋ยอะไรบ้างไหมอะไรเงี้ย
ไม่ได้ดูแลเท่าไหร่มีแต่หญ้า
ไม่ใส่
<laughs>
<laughs> ปีต่อไปจะได้ทำให้ดีกว่านี้อยู่
ตอนแรกๆตอนแรกๆมันจะมีแมลงมากินใบกินยอด
ครับครับครับ ครับครับ
พอดีเอาน้ำส้มควันไม้
อืมอืมอืม
ผสมน้ำพ่น
อืม
ประมาณสองครั้งอะใบยาสูบครั้งหนึ่ง
อืม
ก็เลี้ยวเลยไม่รู้ทำอะไรอีกเลย
ครับครับ
อืม
มันเราก็ดูแลแบบธรรมชาติเนี่ยนะครับ ต้นไม้ทุกคนเวลามาปลูกแล้วรู้สึกเป็นกังวล ผมไปเห็นหลายๆแปลงเนาะที่จริงเนี่ยเกษตรกรบ้านเราเก่งครับ แล้วก็คนไทยเนี่ยเป็นคนที่เก่งเกี่ยวกับเรื่องการดูแลต้นไม้บังเอิญเนี่ยบางทีบางคนปลูกไปเสร็จแล้วเห็นใบมันโดนแมงกินใบบ้างก็รู้สึกว่าตกใจ แต่ผมว่าปล่อยให้มันเป็นธรรมชาตินะครับ ระบบต้นไม้ก็จะสร้างภูมิคุ้มกันมาให้ตัวเองเหมือนคนเราเวลาเวลามีโรคภัยไข้เจ็บใช่ไหมฮะร่างกายเราก็จะสร้างแอนติบอดีขึ้นมานะครับ
ครับ
ก็จะมีภูมิคุ้มกันนะครับ ก็เหมือนกันครับต้นไม้เหมือนกัน ถ้าเราไปประคบประหงมมากมันก็ไม่ดี เราคิดยังไงเขาไม่ว่าเราเป็นบ้าเหรอครับนะครับ
ว่าเขาก็ว่าอยู่
<laughs>
ตอนตอนประมาณปีแรกมันมันมันต้นเล็กๆเนาะเขามาดูว่าอ้าวปลูกผักหวานเหรอ
ตอน ปลูก ปลูก
อ่าอ่าอ่า
เขาว่าเนาะ
อ่า
เออเพราะว่าเราเรามีไม้มันมีไม้
เอาเอาไม้มันเอาเอาไม้มา
อืม
ค้ำยันมันไว้เนี่ยให้ให้มันเป็นแนวขึ้น
ครับครับ อืมอืมอืม
เราตัดกิ่งมันออกมันก็เป็นต้นเดียวใช่ไหม
ครับครับ
เออมันก็เป็นมันสูงเกิน
อืม
ตัดสี่เมตรนะมันสูง
ครับครับ
พอดีพืชมันต้องโตขึ้นโตขึ้นมันก็มันยืดขึ้นเรื่อยนะ
อืมอืมอืม
เออทีนี้มันก็เลยต้องตัดลงอีกถ้าอยู่ประมาณสามเมตรครึ่งจะพอดีเพราะ
ครับครับ อืม
กะว่ามันโตมันจะมันมันจะถอดยอด
อืมอืม
โคนขึ้นอีกใช่ไหมล่ะ
ครับครับ
เออแต่ว่ามันมันดีอีกอย่างหนึ่งคือมันตายไม่เป็นน่ะ
อ่า
เออ
มันจะแตกยอดแทงข้างครับ
เวลาหักลมพัดหักลงมันก็แตกขึ้นใหม่
สมมติว่า อ่า อ่าทนครับไม้พวกนี้ทนครับไม่ไม่ตายไม่ตายง่าย
เออไม่ตาย อันนี้ก็หักหลายต้นนั่นนี่ที่แตกขึ้นอย่างนี้ก็หักนั่น
ๆทีนี้ก็ดีครับที่ที่ที่ผมมาว่าโอเคเห็นการดูแลโดยภาพรวมก็ก็รู้สึกพอใจนะครับไม้ที่สองปีแต่ว่าไอ้ที่กิ่งก้านเนี่ยก็ตัดสินใจซะถ้า
แต่ก่อนมันมีต้นเดียว
ตัดอยู่ครับ
มันโตกว่านี้แล้วเราจะรู้สึกลำบากใจละนะครับ
น่าเสียดายเหมือนต้นนั้นน่ะเสียดาย
อ่าจะรู้สึกเสียดายแล้วถ้ามันใหญ่มาอ่ารู้สึกเสียดายละนะครับผมว่า
แต่ว่าต้นนั้นมันสวยจริงๆถ้าตัดออกมันก็จะสวยนะแต่เสียดาย
อ่า ครับ ความสูงเอาเท่านี้แหละครับพอละแล้วก็ประมาณสองเมตรครึ่งสามเมตรแล้วก็ปล่อยให้มันแตกกิ่งแล้วครับแล้วก็นั้นก็ตัดระดับยอดออกเอานะครับตัดระดับยอดออกเอาหลายๆคนก็มันก็เป็นธรรมดาเรื่องของไม้ไม้มาใหม่เนาะมันไม่ใช่ใหม่หรอกครับไม้มันดังมาตั้งนานละแต่ว่าคนไทยเราเพิ่งกฎหมายก็เพิ่งเปิดเมื่อปีหกหนึ่งเนาะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็หลายๆอย่างของเกี่ยวกับกฎหมายการปลูกไม้แล้วก็ไม้พยุงทั้งหมดเนี่ยเราก็คุ้นเคยแต่กับพยุงไทยนะครับ
แต่ตัวนี้ปัญหามันก็คือปลวกกับแมงแมลงเนี่ยต้นเหลืองๆนี่ก็ปลวกนี่
อืม
ปลวกปลวกมัน
ครับ
ปวก
จะ
ปวกแรงมากเลย
กิน กินเปลือกมัน
ครับครับ เพราะว่าแก่นไม้พวกนี้จะมีจะมีกลิ่นหอมนิดนึงนะครับ มันจะเป็นสิ่งที่ล่อตาล่อใจของพวกหนอนพวกอะไรนะครับ จะชอบเจาะแล้วก็พวกแมงอะไรอย่างก็แมงบ้านเขานะ
อืมมันกี่สูตร
แมงขี้สูตรนะครับมักมักขนาดเลยแหละครับพวกนี้ครับ
อ่า
มันสิเจาะไปเอายางเหนียวเหนียวมันอ่ะ
นะฮะ อ่าอ่าครับ
ห้องแงหู้เข้าไปมันยังว่าตายเลยพอดีเพิ่นเล่นซี่ซี่ซี่เข้าไปเอาเอาเอาน้ำยาเข้าไปฉีดทีนี้ก็เอาปูนขาวปิด
<laughs> ครับ ครับ
มันยังออกมาได้ <laughs> เก่งเก่ง
อืมแต่ก็ไม่เป็นไรถ้าไม้เนี่ยเราก็ดูแลเพียงแค่ เราจะเหนื่อยหน่อยช่วงสองสามปีแรกครับสองสามปีแรกหลังจากมันยืนต้นจริงๆแล้ว
ครับ
เราก็จะสบายหน่อย
อืม
นะครับเราก็จะสบายละเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านดูแลต้นไม้เนี่ยผมว่ารู้สึกว่าจะเกษียณก็สิบปีพอดีนะครับท่านดูแลต้นไม้มันก็ถือว่าเป็นเงินออมให้เรา
อีก อีกสี่ปี
ครับ
<coughs> เกษียณ
สิบครับก็น่าจะเป็นเงินออมก้อนใหญ่พอสมควรนะครับ
กาว่าอายุหกสิบห้าปีก็ได้ตัดแล้ว <laughs> อาจจะสิบเจ็ด
น่าจะได้ขายละได้ขายละครับได้ขายละ การที่บริษัทมาเยี่ยมเนี่ยให้ความอุ่นใจว่าการปลูกมาแล้วตั้งแต่วันที่ปลูกแล้วอาจจะออกมาช้าหน่อยเนาะด้วยโควิดครับ
ครับ
ก็เพิ่งฉีดวัคซีนกันไปนะครับผม
คือตอนแรกๆซื้อมาปลูกเป็นคืบคืบคืบประมาณคืบกว่าๆอ่าแต่ระหว่างเราเทียบกับที่เรามาซื้อต้นประมาณเข่า
ครับครับ อืมอืม
จะโตเร็วมากเลย
อืม
แต่นี่คิดว่ามันจะตายอีกสี่ห้าต้น ไอ้ซื้อสั่งสั่งสั่งมาห้าต้นมาเปลี่ยน
ครับครับ
ว่าต้นเล็กๆมันไม่โต
ครับครับ
เอาไปปลูกข้างหลังยังโตกว่าต้นซื้อใหม่
<laughs> มันมัน
ตายยากจัง
มันมันก็แล้วแต่ว่าไม้เนาะก็อย่างว่านะครับการเจริญเติบโตไม่เท่ากัน ขนาดดูแลเหมือนกันพื้นที่เดียวกันยังโตไม่เท่ากันเลยนะฮะแต่ไม้ไม้ชนิดนี้ตายยากครับตายยากเลยบอกบอกตรง
ต้นว่ามันจะตายให้ป้าเอาไปปลูกที่บ้าน
ครับผม
งามมากเลย
อ่า
แกไม่ตัดนะมันจะเป็นพุ่มขึ้นมา
แล้วก็ถ้ามีบริเวณรั้วบ้านนะครับปลูกไว้ริมรั้วเป็นไม้มงคลอีกทางหนึ่งมันเป็นความเชื่อของคนจีนเนาะขนาดคนไทยเราก็ยังมีความเชื่อเกี่ยวกับพยุงไทยเลย
ครับ
สังเกตไหมครับว่าความเชื่อบ้านเราก็คือไม่เอาไม้พยุงไทยมาทำเป็นพื้นใช่ไหม
ครับ
เขาถือ
ฮะไม่ให้เหยียบย่ำอ่าคือถือ
ครับ
เขาถือ
นะครับให้มาทำเป็นเสาบ้างเป็นขื่อบ้าง
เป็น ครับ
เป็นบันไดไม่ได้นะครับอันนี้คือความเชื่อของคนไทยแต่ความเชื่อของคนจีนกับคน เวียดนามก็เหมือนกันสังเกตว่าเวลาเขาจะขึ้นบ้านใหม่ที่ผมไปเนี่ยคือต้นไม้ที่เขาจะเอาไปลงคือต้นพยุงนะครับกลุ่มของพยุงบ้านเขานี่แหละนะฮะคือพยุงเวียดนามหรือพยุงไหหลำนะครับที่เขาไปลงนะเขาเขาบอนซื้อเป็นต้นบอนไปลงนะฮะตั้งเป็นมงคลอันนั้นก็เป็นความเชื่อเพราะแต่ก่อนเนี่ยไม้พยุงพยุงของจีนเนี่ยนะครับจะเห็นว่ามันปลูกได้เขตโซนร้อนเนาะเขตโซนร้อนแต่ก่อนเนี่ย ใครจะใช้ไม้พยุงได้ก็ต้องมีบารมีนะครับเท่านั้นแต่เดี๋ยวนี้ก็คือจีนก็ปรับเปลี่ยนใหม่ก็คือประชาชนทั่วไปก็ครอบครองไม้พวกนี้ได้เพราะฉะนั้นความต้องการหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ทำจากไม้ตัวนี้คือความต้องการมันสูง
ครับ
นะครับแต่บังเอิญบ้านเราไม่เข้าใจแค่นั้นเองว่า เราไปเข้าใจว่าไม้พยุงเนี่ยพยุงไทยแพงที่สุดไม่ใช่ แต่พยุงแพงที่สุดก็คือไล่มาเลยสายพันธุ์พยุงก็คือมีเวียดนามมีจีน มีอินเดียนะครับ แล้วก็ค่อยไล่มาเป็นของไทย นะครับ แต่บังเอิญเนี่ยการจะปลูกไม้พวกนี้จะต้องทำภายใต้กรอบข้อกฎหมาย ทุกคนไปเข้าใจเพียงแค่ว่าปลูกไม้อะไรก็ได้ ปลูกไปแล้วก็ตัดขายได้เหมือนกัน ถามว่าตัดขายจะตัดขายที่ไหน จริงไหมฮะ
นี่เขาก็ว่าอยู่นะว่าใครจะมาซื้อ
ตัดขายจะตัดขายที่ไหน แค่นั้นเองครับผม
เออใครจะมาซื้อจะไปขายที่ไหน
อ่า ใช่
กิโลเท่าไหร่
อ่า
อืม
คือบ้านเรานะครับก็บอกเลยว่าเริ่มต้นเนี่ยที่กิโลนะครับ ถ้าไม้แก่นของมันตั้งแต่หน้าหกขึ้นไปนะครับ ผมก็พูดในคลิปได้เลยว่าก็ตั้งแต่กิโลกรัมละห้าร้อยขึ้นไป ทีนี้ไม้ทุกต้นไม่ใช่ว่าราคาเท่ากัน ต้องสร้างความเข้าใจก่อนว่าไม้ทุกต้นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าขนาดแก่นไม้นะครับ ไม่รวมกับพีไม้ แก่นไม้ตั้งแต่หน้าหกหน้าเจ็ดหน้าแปดเนี่ยก็ไล่ละครับ ตั้งแต่กิโลกรัมละห้าร้อยจะเป็นหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยไปชนถึงห้าพันได้เมื่อไหร่เนี่ยกิโลกรัมละที่จะเป็นถึงห้าพันได้เนี่ยโอ้ไม้ต้องใหญ่พอสมควร
ต้องแก่นแก่นใหญ่
อ่าแก่นโอ้ใหญ่มากนะครับ มันก็ต้องอาศัยตามจำนวนปี
อ๋อไม่ไม่ใช่ว่าไอ้ต้นเล็กๆจะไปเอากระพี้ถากออกแล้วก็รวมกันเป็นกิโลอย่างเงี้ย
ก็ ไม่ใช่อ่ามันชั่งเป็นกิโลอยู่แล้วครับ
เออแต่แต่ราคามันก็ต้องถูก
อ่า อ่าราคามันก็จะตามขนาดหน้าไม้
อืม
เนื้อไหมฮะหน้าไม้ขนาด
ครับ
นึกว่าเอามารวมกันแล้วชั่งกิโลได้เท่าไหร่ก็ตีเป็นราคา
หก ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ทุกคนไปเข้าใจผิดแล้วไปสื่อสารบางทีก็บอกว่า
เอาที่แก่น
ต้นหนึ่งต้นละเป็นแสนเนี่ยผมถามต้นละเป็นแสนได้ไหม ได้ครับ ถ้าไม้ตัวนั้นนู่นครับประมาณสามสิบปีขึ้นไป ได้ไม่ได้ใช่ไหมฮะสามสิบปีสี่สิบปีขึ้น
อืม
ครับ
ไปอย่างเงี้ยหรือห้าสิบปีอย่างเงี้ยเอาได้แน่นอน
ต้องแก่นใหญ่
แต่แก่นใหญ่หน้าใหญ่การใช้ประโยชน์มันเยอะไง จริงไหมฮะแต่ถ้าไม้ขนาดหน้าเล็กการใช้ประโยชน์มันน้อย เพราะฉะนั้นราคามันก็ค่อยขยับครับ ก็ธรรมดาครับมันอยู่ที่ประโยชน์ครับ แต่มันก็ถือว่าเป็นไม้ที่จะมีราคาแพงมากกว่าไม้สักไม้ประดู่นะครับ แล้วก็แพงกว่าไม้พยุงไทยแน่นอน และหลายๆคนก็มาถามว่าปลูกไปแล้วมันจะเหมือนตะกูไหมจริงไหมฮะ
เวลาถึงเวลาเราจะขาย
ครับ
น่า
ใครจะมาซื้อคนซื้อคนปลูกก็เยอะ
ใช่คนปลูกก็เยอะอย่างเงี้ย
ว่า
อันนี้ผมตอบได้เลยครับ บริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับ มีตลาดให้แน่นอน นะครับ ไม่งั้นเราไม่ออกมาติดตามลูกค้าหรอกเพราะอะไร เรากลัวไม้เราไม่โตครับ ประเด็นสำคัญผมต้องออกมาติดตาม ถ้าผมไม่ออกมาบางคนฟันทิ้งแล้วครับ ตอนนี้
มีแต่บอกให้ซื้อมีแต่บอกให้ซื้อเวลาเราขาย
นึกมาอ่า
มันจะกิโลเท่าไหร่มีคนว่าอยู่
<laughs> ครับ แล้วราคามันจะตกไหมอาหารตมา
อืมเวลามีแต่
ไม้เป็นทรัพยากรที่ใช้หมดไป
มีแต่บอกให้เราปลูกไง
อืม ผมถามว่าท่านปลูกไม้เนี่ยท่านรอคอยมาสมมติว่าสิบสองปี ได้ขนาดละแก่นของมันหน้าหกท่านโค่นขาย ท่านต้องเริ่มใหม่อีกสิบสองปีนะโค่นไปแล้วเอาทั้งรากนะ หมดละท่านต้องเริ่มใหม่ เพราะไม่มีการล้นตลาดครับ แต่ถ้าเป็นพืชตัวไหนที่เก็บเกี่ยวได้ตลอด นั่นแหละ เราควบคุมปริมาณมันไม่ได้ มันใช้แล้วไม่ได้หมดไปครับจริงไหมฮะเหมือนผลไม้ในปีนี้ออกผลผลิตเยอะ เราไม่รู้ว่าปีหน้าจะเป็นราคาหรือเปล่าปีนี้ราคาเท่าไหร่ จริงไหมฮะเพราะมันออกทุกปีไง มันถ้าพืชอะไรระยะสั้นอ่ะมันมีสิทธิ์ล้นตลาดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นกลไกตลาดหรือกลไกการใช้ไม้ในอนาคตเนี่ยไม้เนี่ย ทำไมไม้มันหมดออกจากป่าทำไมต้องอนุรักษ์การปลูกป่ากันจริงไหมฮะไม้มันไม่ได้ปลูกวันนี้แล้วให้ผลผลิตพรุ่งนี้นี่ นะครับหลักเกณฑ์การคิด
มันใช้เวลา
ต้องใช้เวลาครับต้องใช้เวลา อย่างเช่นเราเนี่ยได้ใช้ไม้สักประมาณสองรุ่นก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
อืม
<laughs> จริงไหมฮะแต่ที่เหลืออ่ะก็ยังก็ยังให้ลูกให้หลานได้จริงไหมฮะอย่างน้อยก็ได้พอใช้หนี้ใช้สินน่ะ
เรารุ่นเดียว
ครับ
ทุกคนมีปัญหาเรื่องหนี้สินกันทั้งนั้นแต่ว่าอย่างน้อยเรามีพืชหลักไว้มันก็ไม่ได้เสียหายครับผมบอกว่าเราเราทำไมไม่คิดแบบใหม่พื้นที่หนึ่งไร่เราปลูกแค่ไร่ต้นไม่ต้องปลูกเยอะก็ได้กับอาจารย์แต่ให้ดูแลให้มันได้จริงไหมฮะขนาดของผมเนี่ย ที่นาเนี่ยผมไม่ทำข้าวแล้วนะฮะผมซื้อข้าวกินดีกว่าอย่างเก่งก็ปีละหมื่นห้า ผมซื้อข้าวกินอ่ะผมตีให้เลยนะฮะสมมติกิโลละสิบบาท จริงไหมฮะซื้อข้าวเปลือกเนี่ย แล้วผมเอาพื้นที่นาเนี่ยผมไปแปลงเป็นการปลูกไม้แทนผมก็มานั่งคำนวณละถ้าผมเสียเงินหมื่นห้าต่อปีถ้าผมทำนาปีหนึ่งผมมากกว่าหมื่นห้านะฮะ แต่ผมยอมซื้อข้าวกินมาหมื่นห้าสิบปีผมก็แค่แสนห้าจริงไหมฮะ
ครับ
อืม
แล้วผมเอาพื้นที่ไปปลูกไม้เนี่ย ผมได้มากกว่าแสนห้านะ
อ่า
อันนี้คือวิธีคิดของผม
สิบปีได้หลาย
จริงไหมฮะ
ได้เยอะอืม
ผมไม่จำเป็นต้องมีข้าวทุกปีก็ได้แต่ผมซื้อกินน่ะ
ต้นต้นไม้นี่เราไม่ได้ปลูกทุกปี
เนี่ย
เวลามันใหญ่ขึ้นมามันจะทำเงินให้เราน่ะแหละมันเป็น
เก็บ
มันจะเป็นเงินเก็บเงินอะไรไม่ต้องลงทุนอีก
ใช่ใช่ มันเป็นเงินออมถือว่าถ้าเรามีพื้นที่ขนาดเท่านี้นะ เราเงินฝากธนาคารถ้าเราฝากแสนหนึ่งสิบปีได้ไหมเงินล้านไม่ได้
อืม
จริงไหมฮะ
ครับ
ดอกเบี้ยเราได้เท่าไหร่แต่ถ้าเราแค่ปลูกไม้เนี่ยผมว่าปลูกแค่หนึ่งต้นสองต้นเราก็ดูแลได้แล้วอย่างน้อยมันก็เป็นเงินน่ะบางคนคิดว่าปลูกไปแล้วเราจะกินอะไรอ่ะ นะฮะกินอะไรก็ปลูกพืชผสมผสานสิ ผมบอกงี้นะอย่างเช่นร่องกลางเนี่ยถ้าเราจะปลูกนะจริงไหมฮะ
ครับ
อ่าถ้าเราไม่มีเงินเดือนถ้าเราไม่มีรายได้เราก็ปลูกพืชระยะสั้นครับปลูกพืชหมุนเวียนพริกมะเขือปลูกลงไปเก็บเกี่ยวได้ตลอดใช่ไหมปลูกผักใช่ไหมฮะถ้ามีระบบน้ำเนี้ยมันคือคิดแบบนี้ละอย่างเช่นบางคนมาปลูกมันสำปะหลังผมว่าเอาปลูกมันสำปะหลังได้นะ สามสี่ปีแรกผมว่าปลูกได้เลย
ครับ
นะครับแต่ผลผลิตอาจจะได้น้อยหน่อยนี่คือวิธีการคิดที่ใช้แบบแนว
ถ้าเป็นประเภท
แนวคิดแบบผสมผสาน
ประเภทผักประเภทอะไรนี่ได้
ได้ครับนะเราต้องมองว่าเราจะเอาเงินอะไรเอาเงินรายเดือนเอาเงินรายปี
อืม
ถ้าเอาเงินรายปีก็ปลูกข้าวโพด
อืม
ปลูกอ้อย
ไอ้นี่เวลาว่างก็ไม่ค่อยจะมี
ใช่ไหมฮะปลูกมัน อ่า
อืมก็มาดูเสาร์อาทิตย์ก็มาครั้งหนึ่ง
ครับครับ
อยู่บ้านอยู่นู่นบ้านบ้านแต่บ้านนนดู
อ๋อครับ
ใกล้ๆอบตน่ะ
ครับ
อืมพอดีแฟนก็มีโคกหนองนาอีกสองไร่เออก็วิ่งไปฝั่งโน้นก็วิ่งฝั่งนี้
อ่าอ่า แล้วก็ทำโคกหนองนาด้วยใช่ไหม
ครับ
นาปังก็ไม่ได้มีปีนี้จะได้ทำไหมทั้งรถดำรถเกตรถไถจะหยุดหยุดเลยเพราะว่า
ครับครับ
หือ
วิ่งไปวิ่งมา
แต่ผมเชื่อได้เลยว่าต้นไม้ร้อยต้นของอาจารย์ที่ปลูกแปลงนี้นะครับก็จะเป็นเงินออมก้อนโตให้อาจารย์ สุดท้าย ในปีที่อาจารย์ไม่มีแรงต้นไม้จะดูแลอาจารย์ละดูแลท่านละ
ก็คิดว่าอย่างนั้นล่ะ
นะครับ เพราะว่าอยากไปเที่ยวกลับมาไม่มีเงินเลือกต้นไม้ตัดก็ได้ครับส่วนใหญ่คนเวียดนามที่ผมไปแปลงไปเรื่องการตัดไม้การดูไม้นะครับในส่งกับเถ้าแก่เจียงที่อยู่เวียดนามเขาไม่ได้ตัดพร้อมกันนะเขาเลือกตัด
ครับ
เพราะอะไรปีนี้เขาต้องการใช้เงินก้อนหนึ่งเขาเลือกตัดต้นไม้สามสิบต้น
เลือกต้นที่สวยๆนั่นแหละ
พอละ เลือกต้นที่ได้ราคา ตัดก่อนเพราะอะไรไม้ปล่อยไว้ปีหน้ามันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆมันไม่ได้เสียหายครับ มันไม่เหมือนพืชผลตัวอื่นที่ออกผลผลิตปีนี้ต้องรีบเก็บเกี่ยวใช่
มันก็โต มันก็โตไปเรื่อยๆ
ครับ
ไหมฮะถ้าไม่เก็บเกี่ยวมันก็เน่าเสียอย่างเงี้ยไม้ไม่เหมือนพืชตัวอื่นนะครับมันต้องอาศัยระยะเวลาแค่นั้นเองครับผมมันต้องอาศัยระยะเวลาเพราะฉะนั้นบางทีคนบอกว่าถ้าไม่ถูกใจกันราคาปีนี้ฉันไม่พอใจขายราคามันยังไม่ได้เราก็อยู่ที่ความพึงพอใจของ
ครับ
ของเราเราเก็บไม้ไว้ได้นี่กูเก็บไว้ ปีหน้ามันโตขึ้นอีกหน้ามันกว้างขึ้นอีก นะครับราคามันต้องขยับจริงไหมฮะ
ขายปีหน้าก็ได้
อ่าเราเก็บไว้ก็ได้แล้วเก็บไว้ปีไหนตามพอใจก็ได้
ปีนี้หน้าหน้าฝนปีที่แล้วเนี่ยลมพายุเข้าทีไรต้องวิ่งมาขึ้น
ครับ
<laughs> มันลม
แต่เดี๋ยวนี้เริ่มเริ่มยืนต้นเริ่มสบายแล้วเนาะ
เออนี่เอาไม้ออกได้แล้ว <laughs> ปี
ครับๆอืม
ครับผม
เข้าปีที่สี่ที่สามเนี่ย
เอ่อ ครับอืม
เริ่มเอาไม้ออกแล้วใกล้จะหมดนะ
อืม ก็ฝากไว้นะครับท่านผู้ชมว่าแนวคิดถ้าใครผ่านมานะครับสำหรับกลุ่มคนที่ปลูกพยุงนะครับพยุงไหหลำพยุงเวียดนามเนี่ยแม้ว่าจะเป็นไม้สายพันธุ์นอกที่เรานำเข้ามาเนี่ยครับมันก็มีกฎหมายให้เดินตามกรอบให้ศึกษาข้อกฎหมายก่อนปลูกไม้เป็นห่วงนะครับกับเกษตรกรที่กำลังเดินทางผิดตั้งแต่ก้าวแรกก็คือตั้งแต่การซื้อต้นกล้านะครับไม่ซื้อกับบริษัทหงมู่ไม่เป็นไรท่านไปซื้อต้นกล้ามาจากที่ไหนให้ตรวจสอบก่อนให้ดีว่าต้นไม้ที่ท่านกำลังไปซื้อมาปลูกนั้นได้รับการขึ้นทะเบียนไว้อย่างถูกต้องหรือยังขอดูเอกสารจากผู้ขายก็ได้มันไม่ใช่ว่าเดินไปตามร้านขายต้นไม้ทั่วไปแล้วซื้อเอาเงินให้เขาเอาต้นไม้มามาปลูกแล้วจะถูกต้องไม่ใช่นะครับเปลี่ยนความคิดเพราะไม้แต่ละชนิดไม่เหมือนกันแต่การปลูกไม้ทุกชนิดมีประโยชน์ในตัวเองมีคุณค่าทุกตัวนะครับแล้วก็เป็นมูลค่าทุกตัวอยู่ที่ว่าเราจะเลือกต้นไม้ชนิดไหนมาปลูกในแปลงแค่นั้นเองแต่ก็อยากให้เปิดใจว่าปลูกหนึ่งต้นสองต้นบริษัทก็ไปดูแลครับผมแม้กระทั่งภาคใต้เราก็มีทีมงานที่ไปดูแลมาละแม้ว่าจะยังไปไม่ทั่วถึงเราก็จะพยายามไปให้ได้ทุกแปลงที่ปลูกกับบริษัททั้งประเทศไทย
ครับ
นะครับมาเยี่ยมเราจะมาทุกปีตั้งแต่ปีนี้เรามาถือว่าแปลงนี้ครั้งแรกนะครับปีหน้าเราก็จะมาดูพัฒนาการอีกมันโตขนาดไหน
เจ้านี้มีสองแปลงนะแล้วอีกแปลงหนึ่งอยู่นู่น
ใช่ไหมฮะหรือว่าในรอบหน้าที่ผมมาโซนนี้อีกก็จะได้มาเยี่ยมเยียนกันอีกเนาะ
ค่ะ
นะครับก็อยากให้เปิดใจครับก็อย่าไปซื้อกระเถื่อนพูดง่ายๆนะฮะ ต้นสิบบาทยี่สิบบาทขายกันเตือนตามเน็ตเลยครับ บอกเลย เอ๊ะทำไมตรงนี้ถูกจังทำไมตรงนี้แพงจัง ผมว่านะฮะซื้อที่ไหนก็ได้ใครก็ต้องการอยากได้ของถูกครับจริงไหมฮะแต่ซื้อมาแล้วของมันถูกกฎหมายไหมแค่นั้นเอง ไม้พวกนี้อย่าลืมเป็นไม้พืชอนุรักษ์ที่ติดในบัญชีสองไซเตสครับ ถ้าไม่มั่นใจให้ศึกษาข้อกฎหมายก่อน ไปค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับไม้ที่ติดในบัญชีสองไซเตสนะครับ ถ้าไม่ใช่ไม้ที่เป็นสายพันธุ์ของบ้านเรา เป็นไม้สายพันธุ์ของต่างประเทศนำเข้ามาบ้านเรา มันมีหลักและวิธีการอย่างไร ค้นหาข้อมูลได้ตามอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือหากไม่มั่นใจก็สามารถศึกษาปรึกษาบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ที่เบอร์โทรขึ้นอยู่ข้างใต้นะครับ ถ้ามีผู้ที่ปลูกไปแล้วผ่านมาทางร้อยเอ็ดจะแวะเยี่ยมเยียนกลุ่มสมาชิกผู้ปลูกจะติดต่อได้เบอร์ไหนครับ
ศูนย์แปดแปดค่ะ
ครับ
ศูนย์สองหกห้าหกเก้าสองค่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมฝากไว้นะครับสวนนี้นะครับก็เป็นสวนที่เปิดใจและปลูกมาแล้วประมาณเกือบสองปี และปีหน้าท่านก็จะดำเนินการขึ้นทะเบียนแปลงปลูก แล้วก็จะมีการดำเนินการขึ้นให้โดยบริษัทเรานี่แหละนะครับ จะนำเอกสารอะไรต่างๆ มาทำความเข้าใจนะครับ เมื่อครบสามปีเนาะ
ครับ
นะครับสำหรับแปลงไหนที่ยังไม่พร้อมขึ้นก็ไม่เป็นไรครับ ไปขึ้นปีที่ห้าที่หกที่เจ็ดก็ได้ หรือไปขึ้นปีที่ก่อนตัดขายไม้ก็ได้นะครับ หากไม้ได้ขนาดแล้วก็สามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์โทรบริษัทนะครับ บริษัทพร้อมมีตลาดให้แน่นอน ฝากไว้อย่าไปซื้อกล้าที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายมาปลูก ไม่งั้นท่านจะไม่สามารถแจ้งขึ้นทะเบียนแปลงปลูกได้ และไม่สามารถที่จะตัดและส่งขายไปยังต่างประเทศได้ เพราะตลาดเราอยู่ที่ต่างประเทศครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี